ກາບສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ FC ต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ Channel นะคะ FC ค่ะ ก็อยากขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่น่ารักมากๆนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถูกใจน้องการ์ตูนมากๆเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ FC ท่านนี้ได้เข้าคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือบอกว่า รับชมจากไต้หวัน โฆษณาหลายคัก ยาวหลาย จนกดข้าม นานได้เบิ่งเนาะ <laughs> คือบอกว่าแม่นจ้า คือมันโฆษณาเนาะ มันยาวค่อนข้างที่จะยาวนะ FC นะ คือบางตัวที่น้องการ์ตูนได้ดูคลิปอะไรก็แล้วแต่เนาะ เวลามันนานเกินของคนอื่นนะ เวลามันนานเกินน้องก็กดผ่าน ไม่อยากดูแล้ว มันมันนานเกินไปไง แต่ FC ท่านนี้คือต้องต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือแบบว่าอยากให้ FC ช่วยดูดูโฆษณาเนาะ อาจจะแบบว่าเสียเวลานิดหน่อย ก็แบบว่าไม่อยากดูแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆ แล้วก็น้องเองนะคะ มีภาระค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ FC ทำงานโรงงานนะคะ เลิกมาก็เอ่อทำคลิปต่อนะคะ มีคนดูเยอะบ้าง มีคนดูน้อยบ้างนะคะ ก็เอ่อน้องก็ขยันทำคลิปเนาะ ก็ให้ฝาก FC ดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะ เพื่อไล่มีค่าขนมหรือว่าเพื่อเออมีรายได้เข้ามาเนาะ ก็ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่สนับสนุนของน้องนะคะ น้องอาจจะมีผู้ติดตามยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ FC น้องจะมาพูดถึงเกี่ยวกับถนนหนทางอีกแล้วนะคะ คือประเทศไทยนะคะ คนลาวนิยมลาวแห่ใช้ถนนประเทศไทยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ FC นะคะ เนื่องจากว่าถนนหนทางประเทศลาวตอนนี้ไม่น่าใช้แล้วนะคะ ไม่น่าสะดวกสบายในการเดินทางหรือว่านักท่องเที่ยวอีกต่อไป ขนาดคนลาวแท้ๆยังไม่ใช้ถนนตัวเองเลยนะคะ มาใช้ถนนประเทศไทยเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ถนนไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ ถนนแบบว่าผุพังเป็นขุมเป็นหลางนะคะ แล้วก็มีฝุ่นเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมันทำให้อุบัติเหตุอะเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ อาจจะไม่มีข่าวหรอกนะคะ เกิดขึ้นบ่อยมากเพราะว่าอะไรเรามองไปนะคะ ขับรถอะมองถนนหนทาง รถที่จะสวนเราอ่ะมันมองไม่เห็นค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีดินอ่ะบังอยู่เยอะมากๆเหมือนกับหมอกเลยแต่ที่จริงมันไม่ใช่หมอกนะ เอฟ ซี นะมันคือฝุ่นนะคะมันคือฝุ่นเยอะมากๆขี้ดินนี่แหละทุกคนดินนี่แหละนะคะกลายเป็นว่าทีนี้นะคะคนลาวนะคะประเทศลาวเนาะแห่มาใช้ถนนประเทศไทยนะคะบางคนอยู่วังเบียงเวียงจันทน์ใช่ไหมคะเวียงจันทน์อยากมาเที่ยวใต้หรือว่าปากเซนั่นเองเนาะก็ขับรถมาแต่บังเอิญเขาคงคิดไล่แหละคนคนลาวนะคะว่าเฮ้ยทำไมเราขับไปปากเซนี้จากนครหลวงเวียงจันทน์ลงไปปากเซเพื่อไปเที่ยวนะคะแต่ทำไมมันใช้เวลานานจังนะคะอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงแต่ทำไมเออเราข้ามไปฝั่งไทยนะคะก็ไปถึงปากเซเนาะใช้เวลาไม่นานทุกคนเพราะว่าอะไรถนนมันดีไงคะถนนมันดีดีจริงนะคะฝุ่นฝุ่นก็ไม่มีบังตานะคะเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเพราะฉะนั้นประชาชนก็เอาถนนประเทศไทยนี่แหละเป็นแบบอย่างหรือว่ามาใช้ถนนประเทศไทยเป็นหลักเลยนะคะเนื่องจากว่าการใช้จ่ายก็ฟรีนะคะอู้ฟรีด้วยทุกคนนะคะเดี๋ยวน้องจะให้ดูคลิปถ้า เอฟ ซี ติดตามน้องนะคะน้องเคยอัดคลิปนี้ไปแล้วเนาะการแบบว่าถนนหนทางบ้านน้องไม่ดีเลย เอฟ ซี ว่าอันตรายไหมเดี๋ยวน้องจะให้ดูนะคะ
เริ่มพิสูจน์กันเห็นแต่เจ้าบอกว่าทางนครหลวงปากซันโหดแฮง
เป็นขึ้นชื่อเลยนะถนนนี้นะ
มาเริ่มเลย เริ่มต้นกับบ่มีหยังยากออกจากตัวเมืองปั๊บไปหลักสิบหกปั๊บวิทย์ขึ้นไปอีกหน่อยหนึงแล้วก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางแบบนี้แหละทุกคนเบิ่งได้เลยเนาะเขาสิว่าเราก็เป็นซ่อมไปดาวอังคารน้อยหนึงเออโอ้โหสันแท้สันว่ะมาน้อยหนึงปั๊บเจอเลยเนาะรถเพไปแล้วหนึ่งคันเนาะเออเนาะป้าบ่ทันได้ฮอดใส่อ่ะมาต่อเลยเส้นทางของพวกเราเป็นแบบนี้ยังอีกยาวไกลเนาะดาวอังคารของพวกเรายาวๆชมวิวกันได้ทั้งข้างก็สิมีแบบเกล็ดหิมะส้มๆให้ชมวิวไปน้อยหนึงก็รู้สึกว่าทางดีแล้วนะเขาสิเว้าแล้วก็อ่ามาได้ระยะหนึ่งก็สิก้าวเข้าสู่ทางดีแต่ว่ายังเห็นหลักฐานอยู่ว่าผู้ใดที่บืนมาจากขุมด้านโป่งเพิ่นก็จุดสิออกเนาะ
นี่นะคะ
<laughs> คือสิเหียนแฮงกับขุมมาได้เรื่อยๆชมวิวไปได้เรื่อยๆน้อยหนึงตามตามในใจก็คิดว่าเออทางกระตุดกระตินี่น่าจะเบิดแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ได้ชมวิวไปแบบเพลินๆในระยะหนึ่งอ่ะเนาะอันนี้ชมไปก่อนชมไปก่อนระยะหนึ่งปั๊บก็มาก้าวเข้าสู่นี่เนาะอันนี้มันสิมาในโหมดของการแบบว่ามาแบบหมอกหมอกสีส้ม อาจจะเป็นย้อนเพิ่นแปลงทางแน่อันนี้ก็เล็งๆเด้อเนาะอ่าทางทางอันไอ้น้องอันนั้นเฮ็ดทางซอยแดงเล็งๆแน่เนาะแต่ว่ามาตัวนี้ขอบอกเลยคำเตือนสำหรับแวนผู้ใดที่ว่ามัวๆแน่นี่ให้เซ็ตอย่างดีเพราะว่าขนาดเซ็ตอย่างดีเห็นบ่อันนี้ถึงใส่ใส่ซาบาใส่จิตเบิ่งเลยนะใส่จิตสัมผัสในการรับ
หมอกนะทุกคนนะ
ຮັບຮັບສຳຜັດວ່າລົດມາຫຼືບໍ່ມາ ຕ້ອງຄ່ອຍຂີ່ ຫ້າມເລັ່ງໂດຍເດັດຂາດ ເພາະວ່າມັນຂີ້ຝຸ່ນ ຝຸ່ນຈົນບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍ ຈົບຈາກຝຸ່ນມາແລ້ວມາຕໍ່ດາວອັງຄານຄືເກົ່າເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນແບບເຮີຣິເຄນຂຶ້ນມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ເບິດອີກກັບຝຸ່ນອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງ ຈົນສຸດທ້າຍກໍຮອດ ນີ້ກໍແມ່ນເອື້ອຍເຈົ້າຂອງດອງເນາະ ສູດບໍ່ມີເຈົ້າຂອງມືສອງ
เขาเรียกว่าฝุ่นนั่นเองทุกคน มันเป็นคล้ายๆดินอะทุกคน เพราะว่าถนนประเทศลาวเนาะ มันไม่ได้ปูยางเหมือนประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเอาดินไปปูหรือว่าไปถม ให้เป็นถนนหนทางพอให้ประชาชนวิ่งได้แค่นั้นเองนะ คือจะเอาอะไรกับดินมากมาย พอฝนตกมาหน้าฝนก็เป็นขุมก็แฉะ รถวิ่งไม่ได้แล้วนะคะ รถลื่นบ้างนะคะ พอหน้าแล้งนะคะ เอฟ ซี มันก็กลายเป็นว่าฝุ่นเยอะนะคะ ฝุ่นเยอะกระจายเลยนะคะ นี่แหละลำบากมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้คนลาวนะคะ หันมาใช้ถนนประเทศไทยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี
ก็ไม่ใช่แค่รายเดียว มีหลายคนเลยล่ะครับ ที่ชาวลาวเขาเนี่ยได้รีวิวการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงประเทศลาว เพื่อเดินทางไปยังลาวใต้ ทั้งเมืองท่าแขก สะหวันนะเขต และปากเซ ในรีวิวนะครับ หนุ่มลาวขับรถไปยังเมืองท่าแขก ที่อยู่ตรงข้ามนครพนม ปกติแล้วในลาวจะต้องขับรถบนถนนหมายเลข สิบสาม ใต้ เส้นทางเวียงจันทน์ ปากซัน ท่าแขก ระยะทางตาม จี พี เอส สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่ทว่าหนุ่มลาวรายนี้และอีกหลายๆ คนเลือกใช้อีกวิธีหนึ่ง คือขับรถข้ามแม่น้ำโขงมายังประเทศไทย เพื่อทะลุไปยังเมืองท่าแขก โดยใช้เส้นทางเวียงจันทน์ข้ามด่านมายังหนองคาย อุดร สกลนคร นครพนม เพื่อข้ามด่านกลับไปยังประเทศลาวอีกรอบ ที่เมืองท่าแขก ระยะทางตาม จี พี เอส สามร้อย กิโลเมตร เท่ากับว่านะครับ ถ้าวิ่งทะลุประเทศไทย จะย่นระยะทางได้กว่า สี่สิบ กิโล และสภาพถนนที่ต่างกันคนละโลก เพราะถนนหมายเลข สิบสาม ใต้ที่ประเทศลาวนะครับ ไอ้คือเพิ่งไปมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ถึงกับร้องอื้อหือ นี่หรือถนน คือถนนที่ประเทศลาวนะครับ สภาพถนนหมายเลข สิบสาม ตอนนี้ มันเละมาก มีหลุมบ่อเป็นกับดักตลอดทาง ฝุ่นตลบไงกุ้ม สูด พี เอ็ม สองจุดห้า เต็มปอด ทั้งๆที่ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนสายหลักของประเทศลาวเลย จากลาวเหนือเชื่อมมายังลาวใต้ ก็จะมีถนนหมายเลข สิบสาม สายนี้สายเดียวเท่านั้น ตรงกันข้ามนะครับ เพียงข้ามโขงมานิดเดียว เหมือนได้ข้ามมาอีกในมัลติเวิร์สหนึ่ง ถนนในประเทศไทย ตั้งแต่ด่านหนองคาย ยาวไปถึงด่านนครพนม เริ่มที่ถนนมิตรภาพ เข้าถนนนิตโย ถึงสะพานมิตรภาพข้ามโขง เป็นถนนลาดยาง ระดับไฮเวย์ สี่เลน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม จะไม่เจอสองเลนสวนทางเลยตลอดเส้นทาง แถมยังฟรีอีกด้วย ไม่มีการเก็บค่าผ่านทางใดๆ เดี๋ยวอาจจะเปิดคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพว่าทำไมทำไมคนลาวถึงได้แห่มาใช้ทางลัดข้ามมาขับรถทะลุฝั่งไทย ก็เพราะถนนลาวเป็นแบบนี้
นี่นะคะ โฆษณาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ
ทางเฮาทางสิบสามนี้ก็เที่ยวบ่ได้แล้วนี่ เที่ยวไปเที่ยวมาไอ้รถนี่ก็เที่ยวลำบากแล้ว เป็นขุมเป็นบ่อเวลาอันตรายหลาย เที่ยวยากแหละอดเอาเด้อพี่น้อง
เป็นทางหลวงก็ได้นี่ เออสุดยอดครับ
ขนาดทางในเมืองหรือว่าทางแบบว่าหลวงนะคะ
ทางมา
ทางหลวงเนาะ ตับจนสิพง
ส่วนถนนในประเทศไทยนะครับ ในช่วงที่ออกมาจากถนนมิตรภาพแล้ว เข้าสู่ถนนนิตโย แถวแถวอำเภอสว่างแดนดิน เมืองในห้อยทมิน เป็น
ดูทุกคน ถนนประเทศไทยดูทุกคนมันคือแบบว่าสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีแรงที่จะสวนกันมาค่ะ คือดีมากเลยนะคะ ประเทศไทยนี้ดีจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ไม่แปลกใจเลยทำไมคนลาวถึงหันมาใช้ ถนนประเทศไทยค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม เอฟ ซี เป็นน้องน้องก็ใช้ถนนประเทศไทย เพราะว่าดีอย่างหนึ่งมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ คือ น้องก็ภูมิใจที่น้องเกิดเป็นคนลาว เพราะฉะนั้นมันติดกันกับฝั่งไทยไง ทุกคนมันง่ายนะคะ แต่คนไทยบางคนก็เฮ้ยทำไมต้องมาเกาะคนไทยอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะทำไมไม่ทำให้บ้านเมืองตัวเองเจริญ ถ้าประชาชนตัวเล็กๆทำได้ทำไปนานแล้วนะคะ แต่ว่า กฎก็คือประเทศลาวเนาะพูดอะไรไม่ได้เยอะ ประชาชนก็รู้นะคะ เอฟ ซี ก็คงรู้แหละว่าประเทศลาวประชาชนพูดอะไรไม่เยอะไม่เหมือนกับประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยนี้พูดได้ออกความเห็นได้กล้าแสดงออกได้นะคะ อืม ถนนประเทศไทยเป็นอีกถนนหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าวิ่งแล้วสะดวกสบาย คืองามและก็สวยมากๆนะคะ คือบริการเขาดีนะคะ ดีด้วยแหละนะคะ เวลาเขากั้นนะคะ สะพานอะไรก็แล้วแต่เขาจะทำเป็นกั้นเนาะ ไม่ให้รถที่จะวิ่ง ตกสะพานนั่นเองเนาะ ก็คือความสะดวกสบายเพื่อประชาชนนั่นเองนะ แต่ทำไมประเทศเราไม่มีล่ะ ไม่มีสิทุกคน ถ้ามีก็คงมีไปนานแล้ว ขนาดถนนขึ้นชื่อของประเทศลาวนะ ยังถนนหลวงนะ ยังไม่ดีเลยนะ ภาษาอะไรถนนแถวบ้านน้องนะคะ อย่างที่น้องพูดแหละ พ่อกลับไป เออกลับไปซื้อของในเมืองอ่ะ ขับรถอีแต๊กแต๊กอ่ะ ทุกคนนึกออกไหม น้องนั่งอ่ะเต้นตุ๊ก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 อยู่ โอ้ยแบบว่ามันบ่ดีเลย เอฟ ซี คือแบบว่ามันไงแหม มันขี้ดินไงเลย บางเทื่อน่ะก็บ่เห็นคนที่ย่างตามถนน รถรถแล่นมาหรือว่ารถแล่นผ่านก็บ่เห็นรถแหม เพราะว่ามันขี้ดินไงแห้ง จนแนมบ่เห็นหยังเลย เอฟ ซี นะคะ คือมันไม่ดีอ่ะ ถ้าดีจริงคนลาวไม่ไม่ไม่มาวิ่งถนนประเทศไทยหรอกเนาะ ของเขาดีอ่ะ ต้องยอมรับนะคะ ทำไมสร้างไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลไม่มีงบไงทุกคน ขนาดโรงเรียนอะไรโรงหมอเนาะ ถนนรถไฟก็ยังกู้ประเทศอื่นมาเลย แล้วถนนน่ะ งบงบของเขาไม่พอนะคะทำให้สร้างไม่ได้ กี่ปีกี่ชาติแล้วที่งบไม่พอ คือถนนนี่แหละทุกคน ถนนนี่แหละ มันไม่สะดวกสบายของประชาชนเลยทำให้ประชาชนต้องพึ่งประเทศไทยนะคะ ต้องพึ่งประเทศไทยจริงๆ ประเทศไทยนี่นะ ไปนาอะไรเนาะทำถนนไปนานี่ปูยาง โอ้โห สวยมากๆเลย เอฟ ซี น้องเห็นแล้วนะคะ น้องเห็นแล้วสวยมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกค่ะ เอฟ ซี เนาะ โอเคนะคะ เอฟ ซี ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วก็ห้ามพลาดดูโฆษณาให้น้องด้วยนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังน้องนะคะ ถ้าน้องพูดไม่ถูกหรือว่าพูดไม่ชัด ก็กราบขอโทษขออภัยน้องโอ๊กกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ เออ วันนี้ ยูทูบเบอร์เป็นเอามากแล้วนะคะ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ อ่านคลิปไปหลายคลิปมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เอฟ ซี ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย